วันนี้จะมาพูดเรื่องนี้นะ4ขุมทรัพย์ใหม่ วงการอะไรบ้างที่เงินหายไป แล้วเงินหายไปไหนคุณรู้เปล่า นี่วันนี้เพิ่งมีข่าวท่านผมเตรียมเรื่องนี้ที่จะพูดนะมานานมากแล้วนะ มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะพอผมก็ดูโทนี่โรบินส์นะแล้วก็แบบรู้เลยว่ากระแสวงการหนึ่งก็คือมหาลัยอ่ะผมบอกได้เลยนะ ต่อไปนี้นะรุ่นคุณจะเป็นรุ่นแรกนะ ที่จะบอกว่าลูกกูไม่ต้องเรียนมหาลัยก็ได้แล้วว่ะ ผมบอกได้เลยนะ คุณอยู่ในใครอยู่ในธุรกิจมหาลัย คุณเตรียมตัวร้อนๆหนาวๆได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามีตึกมีอะไรขึ้นมาจ้างพนักงานจ้างอาจารย์ขึ้นมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณ คนไม่ไปเรียนมหาลัยคนไม่เข้าคอร์สนี่คุณเหนื่อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปรับตัวด่วนนะครับ ปรับตัวด่วน วงการการศึกษาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วในโลกนี้นะครับ จะไม่เหมือนไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อเป็นทั่วโลกนะครับ เพราะทุกคนทำไม เพราะทุกคนเข้าใจว่ารู้แล้วว่าการศึกษาระบบเดิมๆไม่ work อีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยว่าเงินทั้ง 4 วงการเนี่ย ไปอยู่ที่ไหน นี่มันไปอยู่วงการเดียวเลยนะ มันมาอยู่วงการเดียวตรงนี้เลย แล้วคุณตัวคนอย่างคุณธรรมดา คนอย่างเราธรรมดาจะเอาประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ยังไง นี่บอกได้เลยว่าแต่ละวงการนะผมว่าได้วงการนี้นะ ก็เรียกว่าน่าจะหลายแสนล้านน่าจะหลายแสนล้าน วงการนี้เนี่ยพี่ว่าเนี่ยต่อปีนะประมาณหลายแสนล้านเขาเรียกว่า5แสนล้าน up อ่ะ5เขียน5แสนล้าน up โอเค วงการแรกนี่ประมาณ5แสนล้าน up คุณคิดดูต่อปีนะ และอันที่สองก็หลายแสนล้านนี่ก็หลายแสนล้านนี่ก็หลายแสนล้านปีหนึ่งนี่โอ้โหเป็นล้านล้านน่ะแล้วเงินจะไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจะต้องมาเฉลยตอนสุดท้าย มันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นวงการนี้แล้วคุณไม่รู้คนไม่รู้ ผมทำนายไปเลยนะ คุณรู้บอกว่า เวลาผมทำนายอะไรเนี่ยมันเกิดเป็นความจริง
ใช่
แทบทั้งนั้นเลย
เร็วด้วย
ผมบอกพี่ผมบอกเอเนี่ยไม่เอรู้นี่จะเกิดขึ้นนี่จะเกิดขึ้นนี่จะเกิดขึ้น เกิดทุกอย่างเกิดขึ้นตลอดแล้วผมบอกได้เลยว่า
ใช่
ต่อไปนี้นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ ที่ว่าวงวันนี้เนี่ยวงการทีวีสั่นสะเทือน7ช่องนะครับ7ช่อง เลิกกิจการ รวมทั้ง Voice TV แล้วมีอะไรอีก ไหนอ่านซิเอ๋จ๋าเมื่อกี้นี่มีอะไรบ้าง Voice TV มีช่อง3 Family ไหมช่อง3 Family แล้วมีอะไรอีก
ช่อง 3 Family 14 Family Voice TV
14อ๋อช่อง14 Family เหรอ
ใช่
Voice TV ด้วยแล้วมีอะไรอีก
Spring News 19
Spring News ว้าวไม่น่าเชื่อ
แล้วก็ 20 Bright TV ค่ะ
Bright TV ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็
ว้าว
26 Spring
Spring อีก
3 SD
3 SC 900โอ้โห91 901 ล้านบาทโอ้ยนี่เฮ้ย901โอ้โหมันเยอะมากเลย
ใช่ มูลค่ารวม
33,775 ล้านบาท จบไปวันนี้
ใช่ค่ะ
3,775 ล้านบาท
สุดยอด
โหคุณตอบอันนี้แค่วันเดียวนะ ผมกำลังพูดถึงต่อปีนะ โอเค วงการแรกคือวงการสื่อ แบบเดิมๆนะครับไม่ได้พูดถึงสื่อแบบใหม่ที่เรากำลังทำกันนะที่คุณกำลังฝึกอยู่นะทุกคนคุณไปฝึกทำสื่อแบบใหม่ได้แล้วเพราะว่าเงินมันจะไปอยู่ที่นั่นคือบางคนทำไม่เป็นคือเจ้าของกิจการหรือว่าคนเจ้าของเพจทำไม่เป็นในเรื่องของสื่อแบบสมัยใหม่เพราะฉะนั้น
เข้าใจ
สื่อเดิมๆจะหายไปโอเคเปล่าหนังสือนิตยสารก็หายไปเพียบเลยหนังสือก็ขายจะไม่ได้ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับนะอะไรที่มันเป็นกระดาษขายไม่ค่อยได้แล้วหนังสือพิมพ์ก็เจ๊งไปแล้วหลายเจ้านะครับแล้วก็มีอะไรอีกนิตยสารก็เจ๊งหลายเจ้าสื่อทีวีก็จะไปแล้วแล้วเงินจะไปอยู่ที่ไหนเงินตั้ง500,000 ล้านต่อปีเงินมหาศาลเดี๋ยวนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเรามาบอกกันนะครับ นั่นคืออันนี้คุณรู้อยู่แล้วสื่อเดิมๆมีอะไรบ้างไหนบอกมาดิ ไหนทบทวนสื่อเดิมๆมีทีวีหนังสือพิมพ์
พิมพ์นิตยสาร
นิตยสาร
วิทยุ
วิทยุวิทยุนะครับแล้วมีอะไร
ไปก่อนเพื่อนเลย
ใช่พวกนี้ถูกแทนหมดอะพอดแคสต์จะมาแทนวิทยุนะครับแล้วก็Facebook ก็มาแทนทีวี YouTube มาแทนทีวี มันจะอะไรมันจะไปสู้ฟรีอะฟรีที่คนธรรมดาก็ออกมาได้แล้วก็มาแย่งลูกตาชาวบ้านได้นะครับแล้วมาแย่งลูกตาใครอีกที่จะตกงาน ดาราแล้วคนที่อยู่หน้าจอยุคเก่านะครับดาราพิธีกรนักดนตรีนักร้องสรุปคือดาราและบันเทิงช่วยเขียนหน่อยวงการที่สองคือดาราและบันเทิงเงินหายเพียบนะครับอันนี้เนี่ย คุณต้องเข้าใจนะว่าเงินมันไม่ได้หายไปที่ไหน คุณต้องเข้าใจว่า เงิน มันก็ยังอยู่ แต่มันเปลี่ยนที่
ไป
ใช่แล้วซึ่งตัวคุณนะถ้าคุณเข้าใจ วิธีการคิดคุณเอาตัวคุณแค่ไปอยู่ในกองขุมทรัพย์อะคุณยังไงก็ติดมาหน่อยเข้าใจป่ะคุณไม่จำเป็นต้องไปโอ้โหเก่งสุดยอดไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องโคตรเก่งแค่คุณรู้ว่า ทำภาพยังไงทำภาพไงให้สวยทำคลิปยังไงให้สวย ครับดารา slash บันเทิงนี้เขียนขีด slash นิดหน่อยนะครับดาราหรือและบันเทิงนะครับเขียนและบันเทิงต่างๆรวมทั้งพิธีกรแล้วก็นักดนตรีนะครับนักดนตรีอย่างผมเป็นต้นนะครับแต่ก่อนเป็นนักดนตรีแล้วก็ โดนสื่อ YouTube โดนสื่อที่แชร์ไฟล์ อะไรแชร์ไฟล์ MP3 อย่างเงี้ยฟรีๆอย่างเงี้ยแปลว่านักดนตรีก็จะรายได้หายหมดนะครับเขาต้องไปทำ เล่นสดอย่างเดียวซึ่งช้ำผมบอกตรงว่าใครเล่นนักดนตรีที่ถ้าเล่นสดเนี่ยก็จะช้ำเยอะนะครับเพราะว่าเดินทางเยอะไม่มีใครทนไหวหรอกเดี๋ยวก็แก่ไม่ได้นักดนตรีแล้วพอแก่แล้วก็เสร็จละใช่ไหม แล้วก็จะหมดความนิยมไปฉะนั้นผมจะสอนวิธีความทำยังไงที่คุณเนี่ย1 2 3 4เนี่ยวงการนี้บวกวงการนี้บวกวงการนี้บวกวงการนี้4วงการเงินไม่รู้กี่แสนล้านเป็นล้านล้านได้มั้งแล้วมันจะกลายมาอยู่วงการนี้วงการเดียวที่มันรวบรวมเงินทั้งหมดเกือบทั้งหมดของคนเหล่านี้แย่งลูกตาชาวบ้านมาแย่งเงินชาวบ้านมามันคือวงการอะไรผมอยากจะสอนครั้งนี้ครั้งเดียวที่มัน มันมีความหมายจริงๆเพราะว่านี่ผมช่องนี้อัปเดตความรู้อนาคตโอเคไหมอัปเดตอนาคตให้คุณฟัง นี่คือนิยามของช่องนี้แล้วก็นี่อนาคตแบบไหนอนาคตที่คุณทำเงินได้มันต้องมี ถ้าความรู้ที่ทำเงินไม่ได้ไม่ต้องมาคุยเสียเวลาใช่ไหมที่มันไม่มีมูลค่าทางการตลาดไม่ผมชัดเจนมากช่วยเขียนให้พี่หน่อยว่าช่องนี้อัปเดตอนาคต
ช่องนี้อัปเดตอนาคต
ที่ทำเงินได้ คนดารารายได้หดคนบันเทิงรายได้หดเงินมันต้องไปอยู่ที่ไหน
สักที่นะ
เงินมันต้องไปอยู่ที่ไหนคนที่มาแย่งชิง ออกหน้ากล้องกับดาราคนไปดูอะไรแล้วเดี๋ยวนี้คุณนึกเองแล้วกัน คุณนึกเองผมจะใบ้ให้โอเคแบบคือคนก็คงจะรู้แล้วว่าส่วนใหญ่ก็จะ คนมาดูคนอย่างพวกผมอะใช่ไหมคนใครก็ได้ที่ออกหน้ากล้องใครก็ได้ออกมาหน้ากล้อง แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณแย่งชิงลูกตาคนมาได้เนี่ยคุณก็เอาชนะได้คุณก็ได้ตังค์มาได้แล้วถ้าได้ตังค์มาจากไหนก็โฆษณาไง โฆษณาคุณรู้เปล่าว่าลูกศิษย์ผมกับผมเนี่ยมีคนก็เงินเสนอเงินให้โฆษณาตลอดเวลานะครับว่าแต่ผมก็ไม่เอาเพราะว่าผมรู้ว่า มันไม่ค่อยจะเป็นเงินนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าใครจะเอาก็เอาได้นะครับเพราะว่าถ้าผมสอนวิชาให้กับคุณคุณสามารถบางคนนี่คนดูมากกว่าดาราอีก
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะ คนธรรมดาเนี่ยลูกผมกับลูกศิษย์เนี่ยผมกับลุงคนดูเยอะมากกว่าดาราอีกลูกศิษย์กับผมแต่ละคนเนี่ยตั้งหลายคนใหม่เดี๋ยวนี้คนดูมากกว่าดาราผมไปดูนักข่าวคนหนึ่ง ชื่อดังด้วย ผมไปดูเขาสัมภาษณ์คนดังอีกคนหนึ่งไปดูเขาไลฟ์คนดูแป๊บนิดเดียว 200-300 คนเอง นะครับเพราะฉะนั้น คุณสามารถแย่งลูกตามาจากดาราใครแย่งลูกตาได้เงินก็ไหลไปที่นั่นนะครับ ข้อ2นั่นคือคุณสามารถเป็นดาราหน้ากล้องได้คุณสามารถทำงานบันเทิงได้ แล้วก็เงินที่นั่นจะไหลมาที่ใครเดี๋ยวมีอุตสาหกรรมอันที่3นะครับอันที่3ก็คือ ความรู้ ความรู้ช่วยเขียนหน่อยสิจ๊ะความรู้มหาลัยพูดง่ายๆวงการมหาลัยเขียนตรงนี้เลยมหาลัยและ การศึกษา โอเคมหาลัยและวงการการศึกษาเขียนว่าวงการ มหาลัยและการศึกษานะครับ ทำไมไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยและอเมริกาตอนนี้เขารู้กันแล้วว่า มหาลัย เรียนไปก็ใช้ไม่ได้ซึ่งผมไม่ได้ต่อต้านความรู้อะไรนะไม่ได้พูดว่ามหาลัยที่ไหนหรือว่าองค์กรของรัฐอะไรก็ตามที่สร้างหลักสูตรอะไรขึ้นมาที่มันใช้ไม่ได้นะครับเพียงแต่เราก็เข้าใจว่าเขาปรับตัวไม่ทันนะ ตอนนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นธรรมชาติ เพราะว่าบางอย่างองค์กรใหญ่หรืออะไรที่มันสร้างระบบมาเป็นแบบนั้นโอเค เขาปรับตัวกันไม่ทัน แล้วก็ ผมต้องให้ความรู้กับพวกคุณ คนในยุคนี้ โอเค คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะว่าไอการศึกษาปัจจุบันที่คุณเรียนอยู่ลูกคุณเรียนอยู่ เขาไปเรียนเมืองนอกมา มันออกแบบมาเพื่อ ศตวรรษที่แล้ว เข้าใจหรือเปล่ามันออกมาช่วงประมาณ 1940น่ะ1940ตอนที่มัน เขาผลิตรถเป็นครั้งแรกเข้าใจป่ะแต่ก่อนคือทุกคนเป็นทำธุรกิจหมดนะคุณเข้าใจป่ะในยุคก่อนๆเนี่ยคนก็มีเหมือนกับว่าเป็นคนหนึ่งก็ทำอาชีพหนึ่งคนเอาเป็นช่างรองเท้าชื่อนามสกุลมันถึงเป็นช่างนั้นพวกฝรั่งนามสกุลก็คนหนึ่งก็เป็นช่างรองเท้าช่างทำเพชรช่างทำนาฬิกานามสกุลมันเป็นแบบนั้นเลยอ่ะคือตระกูลนั้นแม่งทำแบบนั้นอ่ะเข้าใจป่ะแล้วมันช่วงเป็น1940เนี่ย1940ที่มันประมาณที่ว่าก่อนรถมันเพิ่งออกมาครั้งแรก เขาก็เลยว่าโอเค ผลิตเนี่ยมันต้องแต่ละคนนะทำ job เดียวพอจับ job เดียวพอแล้วมึงก็ไปนั่งแล้วมึงก็ฟังคำสั่งนะมึงฟังคำสั่งอย่างเดียวมึง train พนักงานให้ฟังคำสั่งให้เป็นกูขอแค่นี้ไอ้เจ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะบอกว่าอ่ะระบบการศึกษาออกแบบมาเป็นแบบนั้นเลย ออกแบบมาเซิร์ฟคนที่เป็นเจ้าของกิจการและไอ้คนที่มันเรียนมาโอเคกูจบมากูก็จะได้บริษัททำงานบริษัทแล้วกูก็สบายใจตลอดชีวิตไม่ต้องมานั่งกระสวนมาขวนขวายกูไม่ต้องเป็นคือเพราะฉะนั้นระบบการศึกษาออกแบบมาเป็นแบบนั้นเลยทุกคนเข้ามาก็นั่งฟังครูซึ่งถึงเวลาก็ไปสอบแล้วเป็นทุกคนแม่งเป็นหุ่นยนต์หมดมีหน้าที่จำแล้วก็ถึงเวลาก็ไปทั้งประกอบคนหนึ่งทำบัญชีไปนั่งจบมึงไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนะแล้วอีกคนหนึ่งก็ทำอะไรไปประกอบอันนี้เข้าไปผลิตฝ่ายผลิตแล้วก็มีหน้าที่แค่ สายพานมาแล้วมึงก็ยกอันนี้นะพอจบโอเคป่ะตอนนี้หุ่นยนต์มาแย่งงานแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก ก็ไอ้พวกที่รายได้ที่มันแบบทำแล้วหุ่นยนต์แย่งงานได้ ก็ต้องตกงานไปเรียนอันใหม่นะครับตอนนี้แหละ ไอการศึกษาเก่าๆอย่างนี้ที่มันใช้ไม่ได้ทุกคนรู้ว่ามันใช้ไม่ได้โอเคไหม เพราะฉะนั้นแปลว่ามันจะต้องมีคำตอบใหม่ๆแล้ว knowledge business คือคำตอบเดี๋ยวจะมาเฉลยว่า knowledge business แปลว่าอะไร ผมบอกได้เลยนะ วงการการศึกษานี่มันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งคุณจำไว้เลย ว่ามันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง ไอ้ที่ได้ฟรีๆมาจากรัฐอะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือเมืองไทยหรือที่ไหนก็ตามที่ได้ฟรีๆมาจากรัฐมันก็เหมือนกับว่าเป็นแบบ กลางๆอ่ะก็คือแบบ ถ้าใช้ไปก็ได้ค่าจ้าง อะไรค่าจ้างขั้นต่ำ เข้าใจเปล่าถ้าคุณไปเสียเวลาทั้งชีวิตนะไว้กี่ปีอะเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงจบอ่ะ13 ปี15 ปีอ่ะเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงจบอ่ะม.
แถมปริญญาตรีไปอีกก็ร่วม20 ปี
ใช่ใช่ กับคุณจะใช้เวลา20 ปีกับสิ่งที่แม่งไม่มีประโยชน์ หรือว่าจะ shortcut โอเคป่ะหรือว่าจะ shortcut ในเรื่องนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วคนออกมาพูดเยอะแยะมากมายแต่คนยังไม่เชื่อกันอีกอ่ะเขาจะมีคนที่แบบว่าเต่าล้านปีอ่ะที่แบบว่ายังแบบว่า นะเดี๋ยวกูกลับไปก็รับ 15,000นะจบไป20 ปีรับ 15,000 มันไม่โอเค โอเคป่ะมันไม่โอเคแล้วบางคนไปเรียนต่างประเทศลงทุนไปเท่าไหร่ลงทุนไปเป็นล้านล้านลงทุนไปแบบ
กลับมาเงินเดือน18,000
เจอกับใช่18,000เพิ่มขึ้นมาอีก3,000ผมเคยเจอคนจริงๆอาจจะเกิน18,000หน่อยถึงเหรอเกิด
18,000น้อง
จบเมืองนอกเนี่ยนะ
ใช่น้องหนูอะ
น้องเอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะน้องหนูกลับมา18,000แล้วก็
ว้าว
step บอกเออทำไงถึงจะต้องขยับเพิ่มได้ต้องไปเรียนก่อน
อืม
เลยบอกไม่ต้องเรียนละ <laughs> เดี๋ยวให้เองเพิ่ม3,000เนี่ย
อืม ใครนะจะไปเรียนปริญญาโทใครจะไปเรียน MBA ใครจะไปเรียนปริญญาโท MBA หรือ MBA คิดให้หนักๆโอเคป่ะถามคนที่จบก่อนว่ามึงได้เท่าไหร่ ถามคนที่จบก่อนแล้วผมบอกได้เลยนะ ฟังดีๆ ผมจะพูดแล้วคุณว่าผมถูกหรือเปล่า คนส่วนใหญ่ไปเรียนปริญญาเนี่ย ไม่ได้กะเอาความรู้ เขาอยากจะแค่บอกว่า ฉันมีปริญญาตรีการันตีว่ากูไม่โง่ เข้าใจป่ะถ้าเกิดสมมุติเขาจบปริญญาตรีที่แบบว่าอย่างน้อยกูจบปริญญาตรีคนจะได้รู้สึกว่ากูไม่ได้โง่กูจะไม่รู้สึกเป็นปมด้อยทั้งชีวิตใช่ถ้าเกิดคุณไม่เปิดปริญญาตรีคุณจะรู้สึกว่าคุณโง่กว่าคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าใครที่จบ
ใช่ค่ะ
จะจบคณะที่แม่งเจ๋งๆหน่อยกูจะได้แบบยืด
ดูฉลาด
ดูกระชายกับเขาทั้งชีวิตเลยใช่ไหม
เพราะสังคมให้ค่าแบบนั้นสังคมสะกดจิตมาแบบนั้น
ใช่คุณ ใช่สังคมสะกดจิตมาแบบนั้นไม่อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะคุณ การที่คุณเนี่ยการศึกษาน้อยการศึกษาต่ำการเรียนไม่เก่ง ผมฟันธงเลยว่าแม่งไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น คุณเรียนหนึ่งคอร์สที่มันทำเงินได้คุณก็เป็นเจ้าของกิจการได้แล้วก็รวยได้จบแค่นั้นเองคุณก็จ้างคนที่มันจบปริญญาโทปริญญาเอกมาใช้ทำงานให้คุณโอเคไหมมีตัวอย่างเยอะแยะ